สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot 69อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ อยากจะมาสุ่มแรนดอมให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าค่ำคืนนี้อยากรู้ไหมว่าใครคิดถึงคุณมากที่สุดนะคะ ที่จริงจะนอนละ อยู่ดีก็อยากจะมาทำนะคะมาลองฟังกันว่าจะเป็นใครนะคะที่คิดถึงคุณนะไพ่สองสำรับนี้ไม่ได้ให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นแรนดอมนะ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะแบบดึงดูดสายตาเหลือเกินนะคะ อยากจะเอามา <laughs> ก่อนอื่นก็ขอมาดูตัวตนของคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้สักหน่อยนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงนะคะ อยู่ในพลังงานแบบไหนนะ ช่วงนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ กับ prop เล็กๆน้อยๆนะคะ มีเทียน มีดอกไม้ มีเครื่องหอมอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบแหละ ชอบกลิ่นหอมหรือแสงเทียนอะไรอย่างนี้ รู้สึกสงบดีนะคะ นิ่งดีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ค่อยเครียดอะไรด้วยอะมาดูกันพลังงานของคนที่ดึงดูดกับคลิปนี้นะคะ ใบแรก คุณเป็นอะไรยังไงนะคะ ดูตัวตนคุณสักหน่อย โอ้โห 10ไม้เท้า 10กล่องเลยเหรอ ทำงานหนัก ทำงานเยอะไปหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้หักโหมงานเยอะมากมาย คุณอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะไปหน่อยนะช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มาดูใบที่2สองไม้ มีแผนนะคะที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรือคุณมีแผนที่อยากจะประสบความสำเร็จในงานสักงานหนึ่ง หรือเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่คุณอาจจะคิดที่อยากจะทำมานานแล้ว แต่ยังไม่มีเวลา หรือยังไม่มีเงินทุนพออะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะเก็บเงิน อยากจะทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศ อาจจะเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งหรือประเทศประเทศหนึ่งที่คุณอยากจะไปมากๆเลย คุณคิดไว้นานแล้ว แต่คุณยังไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเป็นการท่องเที่ยวอ่ะ คุณมีแผนที่อยากจะไปเที่ยวแหละ ช่วงนี้จะอยาก เคลียร์งานให้เสร็จเก็บออมเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ใบที่3 8ไม้เท้านะคะ เป็นการสื่อสารข้อความ บางคนนะคะ คุณอาจจะอยากจะย้ายงานไปต่างประเทศหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องดูใบที่4นะคะ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องงาน หรือเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ มีคนรักอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ อยากไปหา มากๆ แต่ยังไปหาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ จริงๆด้วยอ่ะ เกี่ยวกับ บางคนเนี่ยจะเป็นงานนะคะ คุณอาจจะได้รับงาน มอบหมายงานบางอย่างมา จากต่างประเทศ หรือมีข่าวสาร อะไรมาที่ทำให้คุณต้องคิดและตัดสินใจ บางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายงาน เปลี่ยนงาน นะคะ ไปทำงานต่างประเทศ แต่คุณมีความกังวลน่ะ เพราะอะไรอ่ะ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงเหรอ คุณกลัวความไม่มั่นคง คุณไม่แน่ใจ ว่าอนาคต งานตรงนั้นจะให้ ผลตอบรับดี ผลตอบแทนดีกว่าตรงที่เดิมไหม อะไรอย่างนี้นะคะ มีความลังเลนิดนึง กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นตรงนี้อะ กับข่าวสารที่ได้รับมานะคะ อันนี้บางคนอาจจะเป็นในอดีตก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูขยาย 4ใบข้างล่าง 4ถ้วย งานที่เดิมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักเกินไป หรือไม่มีไฟ ไม่มี passion แล้ว แต่ว่าพอจะย้ายงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ก็รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง ไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน อะไรอย่างงี้นะ บางคนจะติดเอกสารด้วยเนี่ย สัญญายังไม่หมดจากตรงนี้นะคะ อาจจะรอ อาจจะต้องมีช่วงระยะเวลาที่คุณรอ 6ถ้วย บางคนนะ คุณอาจจะ อยากที่จะเดินทางไปหาใครสักคนหนึ่ง แต่ยังไปไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมพลังงานคือขึ้นเหมือนว่า อยากจะไป ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ คุณก็ยังอยู่ในช่วงที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะ ว่าจะออกจากงานนี้ไป จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ยังคิดยังลังเลยังไม่รู้ว่าจะอย่างไรดีนะยังต้องการข้อมูล ต้องการความมั่นคงมั่นใจ อะไรบางอย่างอยู่นะ แต่ที่เดิมก็รู้สึกว่าอยู่ก็ไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นไปกว่าเดิม งานก็หนัก เบื่อหน่ายเกิดความแบบ ไม่มีไฟละนะอยากไปจากตรงนี้ละ ที่ใหม่ๆก็ ที่ใหม่ๆก็กลัว คุณมีความกลัว ถึงจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าชอบหรือใช่ก็ตาม แต่คุณก็ยังมีความกลัวอยู่ นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเคย วางแผนว่าจะเดินทาง หรือไปด้วยกัน ได้ในความสัมพันธ์ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย แต่เกิดปัญหาเกิด เรื่องขึ้นมาที่ทำให้ต้องนิ่งเงียบไม่สบายใจกันนะคะ อาจจะไม่มีเวลา ในความสัมพันธ์นี้นะ จึงจำเป็นที่ต้อง หยุด ต้องเลือกแหละ ตอนนี้นะ มีการแบบ ปิดกั้นการสื่อสารกันอะ ทั้งที่กับคนคนนี้คุณรู้สึกคุณผูกพันมากๆกับคนคนนี้นะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว มีการปิดกั้นบล็อกการสื่อสารกันไปนะคะ แต่ยังมีฝ่ายหนึ่งที่ คอยติดตามข่าวสารของอีกฝ่ายหนึ่งตลอดอะ ขึ้นมาคือพลังงานคือแบบว่า มีสองกรณี เครียดกับเรื่องงานแล้วก็ความรัก งานก็ไม่ค่อยดี ความรักก็ไม่ค่อยดีเลยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนที่ เขาคิดถึงคุณน่ะนะ ใครกันนะที่คิดถึงคุณอยู่จะเป็นคนคนนี้หรือเปล่า เราขอเก็บไพ่แล้วกันนะ ใครกันที่คิดถึงคุณอยู่ เอาไพ่สำรับนี้มาเช็คนะคะ โอ้ใบแรกก็เป็นเดอะซันเลย คนที่คุณชอบนั่นแหละ คนที่คุณ ต้องการที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือบางคนนะคะ อาจจะเคยพูดถึงเรื่องราวการ ไปนู่นมานี่ด้วยกันนัดไปเดทกันอะไรแบบนี้เนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ คนคนนั้นแหละ เคยมีแผนว่าจะไปหากันนะแต่ Justice ก็มา แต่มีปัญหาก่อนนะคะ อาจจะติดสถานการณ์หรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขาเป็นใครอีก แปดถ้วย เป็นคนที่มีประเด็นมีปัญหากันแล้วอะตอนเนี้ยนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว เป็นความทรงจำอะนะคะ เป็นความทรงจำ รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยากอะไรอย่างนี้นะคะ หนึ่งดาบ มีการชัดเจน มีการชัดเจนบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ มีการยื่นข้อเสนอหรือคำพูดบางอย่าง เป็นเรื่องอะไรนะ ขอขยายสีใบข้างล่างนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขยายนิดนึง เพราะพลังงานค่อนข้างจะสับสนเนาะ คนที่เข้ามา ขยายสี สองเหรียญ บางคนอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ <laughs> มีประมาณ2คนอะที่คิดถึงคุณนะ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ คนเก่าๆ คนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่อะ เงียบนิ่งไม่ได้คุยกันก็จริงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังสามารถพบเจอหรือรู้ข่าวคราวชีวิตของกันได้นะ เห็นไหม เนี่ย ต่อให้จะติดคือติดกันและไม่ปิดกั้นกันไปแล้วไม่ได้พูดไม่ได้คุยก็จริง แต่ก็ยังสามารถเห็นกันอยู่อะในชีวิตจริงอะยังรับรู้ข่าวคราวข่าวสารการเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรืออยากแก้ไขอะคนคนนี้รู้สึกว่าคุณกับเขาเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วหรือยัง เมื่อก่อนมีความชัดเจนอะมีความชัดเจนเกิดขึ้นอะ The World อ้าว อ่ะให้เป็น2กรณีนะคะ บางคน อ่ะกรณีแรกนะ เป็นคนที่คุณคุยกันอยู่เนี่ยแหละนะคะ ณ ปัจจุบันเนี้ย คุยกัน แต่ว่าก็ไม่ได้สม่ำเสมออะไรนะ เหมือนจะมีช่วงเวลาที่มาหายหายงอนๆกันบ้างเนี่ยแหละ และก็มีอีกคนหนึ่ง มีพลังงานของคนเก่าๆ คนที่เคยนิ่งเงียบหายกันไป เคยปิดกั้น เคยบล็อกกันไป ในอดีตนะคะ เขาได้วนกลับมาเหมือนช่วงนี้เขา อาจจะไปรู้ข่าวๆอะไรของคุณนะคะ รู้ข่าวบางอย่างเกี่ยวกับตัวของคุณ อาจจะรู้ว่า คือมีการที่แบบว่าอยากกลับมาน่ะนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆคนคนนี้ถึงอยากกลับมา เดี๋ยวขอดูเหตุผลหน่อยสิ คนเก่าก็อยากกลับมา คนใหม่ก็ คุณอาจจะมีปัญหากับคนใหม่อยู่ ตอนเนี้ยนะ เหมือนคุณมีปัญหากับคนคุยคนใหม่อยู่แหละตอนเนี้ย นิ่งเงียบกัน แต่ว่าคนเก่าเก่าก่อนนู้นนะคะ ก็อยากกลับมา อ่ะ คนเก่าเนี่ย เหตุผลที่เขาอยากกลับมาหาคุณเนี่ย มันคืออะไรกัน อยู่ดีๆที่เขามาคิดถึงคุณเนี่ย คืออะไรกันคะ เพราะอะไรอ่ะ The Tower เหรอ เพราะคุณกับเขาจบกันไม่สวยไหม Queen of Cups ก็รักคุณน่ะ เพิ่งรู้ว่ารักคุณไหมเนี่ย เพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณไหม แต่ก่อนนั้นอาจจะเคยไม่ได้สนใจจริงๆ เหมือนรู้สึกว่าคุณจะไป รู้สึกว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามา หรือเหมือนจะเปิดโอกาสให้คนใหม่แล้ว คนคนนี้อยากกลับมานะคะ เพิ่งรู้ตัวแหละว่ารักคุณน่ะ หรือเป็นความรู้สึกที่แอบรักก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ คือตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเขารักคุณน่ะ ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาชอบคุณน่ะ แต่พอแบบ นานๆไปแล้วเขาก็ พอคุณอาจจะมีการเปิดตัวหรือ มีการ สื่อสารอะไรบางอย่างที่เหมือนจะว่าคบคนใหม่หรือคุยดูใจกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คนนี้เขาอยากจะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเห็นไหม เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนเก่านะ พยายามทำทุกวิถีทางอะ เพื่อที่จะให้คุณกลับไปมองเขาอีกครั้งหนึ่งอะ คนคนนี้ คนเก่านะคะ อันนี้ดูคนเก่านะ ไหนมาดูพลังงานของคนใหม่ที่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากันอยู่ซิแล้ว คนคนนี้เขา รู้สึกยังไงกับคุณ จะเอายังไงกับคุณ เขาจะกลับมาไหม หรือจะได้พูดคุยจะได้ไปต่อกันหรือเปล่าเนี่ย ดูพลังงานคนใหม่นะคะ สองดาบ คนคนนี้ยังลังเลอยู่เลยอะ10เหรียญ คุณอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะการเงินหรือเปล่านะคะ หรือเขารู้สึกว่าเขา ด้อยกว่าคุณในบางอย่าง หรือเขารู้สึกว่าเขายังไม่มั่นคง ยังไม่ดีพอที่จะมีครอบครัวหรือดูแลใครสักคนหนึ่ง คนคนนี้ ที่จริงคนใหม่เนี่ยเขารู้สึกเยอะกับคุณนะ แต่มีสองดาบออกมาทำไมอะ The Hierophant เนี่ยยังอยากที่จะกลับมารักษาความสัมพันธ์นี้ไว้กับคุณอยู่อะ คนใหม่อะ โอ้ และใต้สำรับเป็น10ถ้วยอะ เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยอะ ถ้าเป็นคนใหม่นะคะ เขารู้สึกดี รู้สึกเยอะ รู้สึก ว่าคุณคือคนที่ใช่ คือคนที่เขาอยากจะ ชัดเจนแต่งงานด้วยแหละ แต่ตัวของเขาเองอะ สองดาบนี่คืออะไร เดี๋ยวขอขยายซิว่าทำไมเขาถึงต้อง ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นด้วย กับคุณนะคะ ทำไมเขาถึง ไม่ยอมเปิดใจรับยอมรับล่ะคะ สองดาบคืออะไร สองไม้เท้า เก้าถ้วย ห้าดาบ มี เพราะเขาอะรู้สึกว่าเขายังไม่มั่นคง นะคะ เขายังไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาอะ จะไปในทิศทางไหน คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณไหมนะคะ คนใหม่หรือคนที่มีประเด็นมีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ยนะคะ แล้วก็ เขาจะคิดว่า คุณ ดูดีกว่าเขา หรือคุณเป็นคนสวยคนหล่อ มีคนที่แบบเข้าหาคนเยอะ คุณดูหล่อเลือกได้สวยเลือกได้อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย มีคนหลายคนเข้าหาคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยห้าดาบ ห้าดาบใบเนี้ย เขารู้สึกว่า คุณกับเขาเข้ากันไม่ค่อยได้อะในอุปนิสัยบางอย่างนะคะ อาจจะมีการแบบ พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็น ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ระยะทางด้วยที่ห่างไกลกันนะระหว่างคุณและเขาอะมีความแตกต่างในด้านอายุ ระยะทางแล้วก็ภาษาที่เป็นอุปสรรคระหว่างคุณและเขามากๆเลยนะคะ คนใหม่ที่เขาไม่ยอมเปิดใจยอมรับว่า เขาน่ะชอบคุณมากๆที่จริงเขาแบบเคยคิดเลยแหละนะคะ คิดว่าคุณน่ะคือคนรักที่ดีคือคนที่เขาอะอยากจะจริงจังหรือชัดเจนนะ แต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่เขาก็ อาจจะยังไม่พร้อมแล้วก็รู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่ด้อยกว่าคุณอาจจะเป็นในเรื่องของวุฒิภาวะหรือ ความมั่นใจ คนคนนี้ไม่มีความมั่นใจนะคะเขายังคิดถึงอ้อมกอดของคุณอยู่เลยนะคะคิดถึงความรู้สึก มั่นคงหรือคุณจะเคยช่วยเหลือในเรื่องการเงินเขาบางอย่างนะคะเคยให้ความรู้สึก อุ่นใจความรู้สึกมั่นคงความรู้สึกไว้วางใจ กับเขาอยู่อะแต่เขาอาจจะอารมณ์ร้อน นะคะ อาจจะตัดสินใจทำอะไรหุนหันพลันแล่นไปแล้วก่อนที่จะมีปัญหากับคุณที่จริงแล้วเขาชอบคุณมากๆเลยอะคนใหม่นะคะแต่ว่าช่วงนี้คุณกับคนนี้อาจจะมีปัญหากัน และคนเก่าก็อยากจะกลับมา ไพ่ก็บอกประมาณนี้นะคะ อ่ะ แรนดอมนี้ เราจะดูอะไรอีก ดูไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ นะคะน้อง มี แนะนำสักหน่อยสิเกี่ยวกับเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่นี้นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร พลังงานมีเด่นเลยนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่ <laughs> ที่คิดถึงคุณนะคนที่ดึงดูดกับแรนดอมนี้นะคะ มาดูสิว่าคุณไพ่ จะบอกอะไร โอ้อริสในทะเลแห่งน้ำตาละทิ้งความรู้สึกลึกๆของคุณออกไป คุณอาจจะมีความรู้สึก ลึกๆบางอย่างอะที่ติดอยู่ติดค้างอยู่ในใจหรือเปล่ามีแบบว่า คุณก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ไหมนะคะมันเหมือนมีความรู้สึกว่า บางทีอาจจะยังเป็นคุณก็ได้นะสองดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณไม่รู้ว่าคุณจะไป คนใหม่ คือคนเก่าเหมือนคุณก็ยัง move on จากเขาได้ไม่เต็มที่นะคะไพ่อาจจะแนะนำให้คุณ move on จาก คนเก่านะ <laughs> เพราะว่าเหมือนคุณจะยังออกมาไม่เต็มที่แล้ว ก็อาจจะเป็นตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะที่ลังเลนะคะ และอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับคนใหม่นั้นมีปัญหาก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูสิ โฉมงามกับเจ้าชายอสูร โอ้ คือจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันจริงๆแหละนะ เขาคนนี้อะ หรือแม้แต่ คนสองคนหรือเปล่านะคะ ทั้งสองหรือเปล่าไม่รู้ หรือเป็นคนใหม่ เขารู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่คู่ควรกับคุณจริงๆ นะคะ คนคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณดีมากๆเลยเหมือนโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเนี่ยเห็นไหม ที่มีประวัติเรื่องราวความเป็นมากว่าจะ โอ้กว่าจะรักกว่าจะชอบกันนะนี่ยากนะคะ ยากมากๆ แต่มีสตอรี่ที่แบบ ก็น่าปลื้มใจนะคะ คนคนนี้ต้อง รู้สึกว่า คุณดีเกินไปอ่ะ รู้สึกไม่คู่ควรอะไรอย่างนี้ มีความรู้สึกไม่คู่ควรเกิดขึ้นนะคะ ฟินิกซ์ทองคำสิ่งที่คุณคิดว่าทำสำเร็จแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง โอ้ มีการตายแล้วเกิดใหม่ หรือว่ามีเนี่ยแหละพลังงานของคนเก่าเนี่ย คนเก่าๆ บางทีก็จะเป็นคนเก่าทั้งเก่าและใหม่ด้วยนะ ที่เขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ ไม่กล้าที่จะรักคุณ คนที่มาดูแรนดอมนี้คุณเป็นใครกันเนี่ย ทำไมถึงมีคนที่แบบไม่กล้ารักคุณอะไรขนาดนี้นะคะ พอบทที่แบบว่าจะจริงจังจะรักใครจริงๆ แต่ละคนก็ไม่กล้ารักคุณเนาะ <laughs> มาดูอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ เรื่องที่พลิกผัน สิ่งที่ไม่คาดคิด การเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่เห็นว่ากำลังจะเกิดขึ้น โอ้ ไพ่ใบนี้ที่จริง ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ บางคนอาจจะมีบางเรื่องที่มาให้คุณได้ตัดสินใจอีกแล้วนะคะ อ่ะ นั่นแหละไพ่สำหรับนี้ที่จริงเขาให้พลังงานดีมากเลยนะ ความหมายดีมาก น่ารักมากชอบเมื่อก่อนนะคะ ไม่ได้ออกมานานแล้ว เอาเราดูไพ่ออราเคิลสำหรับอื่นสิ เพิ่มเติมอีกสิเยอะๆเลย เยอะๆเลย ขอดูไพ่ดอกไม้หน่อย นะคะ ไพ่ดอกไม้นี้จะบอกอะไร ขอ4ใบ การเริ่มต้นใหม่การสิ้นสุดความเจ็บปวด นาซิสซัส นาซิสซัส ดอกไม้อันนี้ การเริ่มต้นใหม่ บางอย่างนะคะ คือจะมีการเริ่มต้นใหม่ของบางอย่าง แล้วก็จะมีการสิ้นสุดลง เนี่ยไพ่คือความหมายเดียวกันเลย จะมีการ ได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะอาจจะได้ตัดสินใจได้ในเร็วๆนี้ก็ได้ว่าคุณจะก้าวไปในทิศทางไหน ก็เหมือนที่เราดูพลังงานของคุณเลยนะ คุณลังเลอยู่ช่วงเนี้ย อุปนิสัยที่ ไม่สามารถเปลี่ยนได้อย่าง ง่ายๆ แต่ประสบการณ์และความทุกข์เท่านั้นที่จะทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณและทะเยอทะยานสู่ความสำเร็จ คุณมีความรู้ คุณมีประสบการณ์แล้ว คุณได้รับบทเรียนแล้วนะที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้เติบโตและเข้าใจแล้วแหละ นะ และสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณ ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของงานด้วยนะคะ มี การเกี่ยวข้องมีผล กระทบด้วย การเริ่มใหม่และภูมิปัญญา การรู้จักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งหมด อันนี้ คุณ ต้องดูด้วยนะว่าคุณรู้จักตัวเองดีพอแล้วหรือยัง คุณรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วหรือยัง สิ่งไหนที่ใช่กับคุณ คนแบบไหนที่จะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้ หรืออยู่กับคุณได้นานๆ อุปนิสัยแบบไหนที่ คนแบบไหนอะ หรือว่างานแบบไหนที่คุณอยู่แล้วมีความสุขอยู่ได้ตลอดอะไรเงี้ย ไม่เบื่อ นั่นก็คือสิ่งที่ใช่ของคุณนะคะ หาตัวเองให้เจอนะ ถ้าคุณยังหาไม่เจอ ความยิ่งใหญ่และคุณธรรมของหายากนี่ คุณเป็นของหายากนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่หาได้ยากจริงๆ ไพ่ก็ชื่นชมเหลือเกินนะคะ มาดูระยะเวลาซิที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามีไพ่ Oracle เยอะเราก็เอามาใช้หน่อยนะคะ ช่วงนี้ จะพยายามหาเปิดไพ่ที่ ไม่ได้ใช้เยอะๆ ไม่ได้ใช้เอามาใช้เยอะๆ ขออภัยนะคะทุกคนช่วงนี้แม่หมอก็เป็นอะไรกับคำพูดหรือการสื่อสารเนี่ยรวนไปหมดแล้วเนี่ยนะ มาดูระยะเวลาที่คุณจะได้เจอซิ เร็วแค่ไหน ถึงเวลาที่จะหยุดพัก ถึงเวลาที่จะหยุดพัก เร็วแค่ไหน ก็ถึงเวลาแล้วไพ่บอก ฤดูใบไม้ผลิ หน้าฤดูใบไม้ผลิหน้า ปีหน้าเหรอ บางคนจะฤดูใบไม้ผลินี้แหละ What of your time เสียเวลาของคุณ บางครั้งไพ่ก็จะบอกว่าไม่ต้องรอหรอก ไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่คุณควรที่จะทำแล้วแหละนะคะ 9 เดือนนับจากนี้อะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้นะธาตุราศีเด่นๆเนี่ยให้เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็คนราศีกรกฎธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย